บทเรียนรัฐธรรมนูญปีห้าศูนย์หกศูนย์เนี่ยที่ผมพูดหลายครั้งว่า แก้ได้เฉพาะประเด็นเรื่องการเลือกตั้งเท่านั้นนะ
ครับ
คือหมายความว่าไม่สามารถแก้ไข มาตราอื่น ที่เกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ของประชาชนได้เลย วันนี้เนี่ยนะครับมีการพยายามที่จะอธิบาย ว่าจะเอารัฐธรรมนูญปีสี่สิบมาตั้งต้น คือรัฐธรรมนูญปีสี่สิบตอนปลายก่อนถูกยึดอำนาจ มีเกือบประมาณสิบประเด็นนะ ที่ต่างฝ่ายต่างเห็นพ้องต้องกันว่า จะต้องมีการแก้ไข เกี่ยวข้องกับขบวนการตรวจสอบตามที่ผมอธิบายมาหลายครั้งเนี่ย แต่ยังไม่ทัน คือหมายความว่าก็ ยอมไม่ยอมกันจนกระทั่งว่า นำไปสู่สิบเก้ากันยายนปีสี่เก้า และก็ไม่สามารถที่ นะครับหยุดยั้งได้ก็ถูกฉีกไปโดยปริยาย วันนี้ก็เฉกเช่นเดียวกัน การตั้งคณะกรรมการจะขึ้นมาศึกษาอะไรกัน สื่อมวลชนก็โปรดอย่าเรียกว่าเขาเป็นอรหันต์เลย
อืม
จะเรียกอรหันต์อรหันต์ก็ตาม เพราะว่าเวลาจะตั้งคนไปเขียนรัฐธรรมนูญที่บัดซบหรืออาจจะดีงามก็ได้ เรื่องอรหันต์กันทั้งนั้น
รอให้มันเสร็จก่อนนะ
รอให้มันเสร็จก่อนว่าคุณบรรลุหรือเปล่า
เออ แล้วจะยกย่องก็ว่าอีกที
อย่ายกย่องไอ้นี่ให้มันเป็นก่อน ความจริงมันต้องเอาผลของการปฏิบัติ
เออ
นะครับคือตัวรัฐธรรมนูญที่แท้จริงนั้นเนี่ย ว่าควรจะ ยกได้รับการยกย่องหรือไม่ นะครับเพราะว่าคุณวิษณุเขาปฏิเสธแล้วเนี่ยแต่ยินดีให้คำปรึกษา นะครับเราควรจะขอบคุณคุณวิษณุดีหรือเปล่าล่ะ หรือว่าจะต้องไอ้ขอบคุณไอ้คนไอ้บ้าที่จะคิดจะไปเชิญคุณวิษณุมาอีก นะครับเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยนะครับมัน ความจริงก็ เป็นการออกแบบอย่างหนึ่ง ของการยื้ออำนาจ
อืม
เพราะการวางแผนว่าจะให้แล้วเสร็จภายในสี่ปี
เราเนี่ยเรานั่งพูดกันในรายการเนี่ยตอนนั้นเขาพูดว่าเขาสองปีใช่ไหม
อ่า
เราบอกว่าเต็มแม็กซ์สี่ปีนั่นแหละ
อ่า คือวางแผนสี่ปีจะอยู่ได้หรือไม่ได้ไม่รู้
เออ
แต่รัฐธรรมนูญก็จะถูกหยิบยกใช้มาเป็นเงื่อนไขว่า
ใช่
ยังไม่สามารถ ได้เขียนรัฐธรรมนูญขึ้นมาใหม่
อืม
ได้แล้วเสร็จ
อืม
ก็ใช้แท็กติกเดียวกับที่พลเอกประยุทธ์ใช้มานั่นแหละนะครับก็ดึงเก็บดึงเวลาเป็นแท็กติกเดียวกัน
ใช่
ทีนี้เนี่ยนะครับ เพื่อให้พรรคก้าวไกลได้เตรียมการว่าที่เหลือเนี่ยเขาต้องวางแผนสู้กับพรรคก้าวไกลพรรคเดียวนะ
ใช่ใช่ใช่
ครับ
ดังนั้นเรื่องกติกาการเลือกตั้งเนี่ยผมก็ฟังจากผู้รู้วิเคราะห์กันหลายคน หนึ่งในนั้นก็พญาไม้พี่ประเด็จ ผมก็เห็นเหมือนกัน วิธีที่เขาจะชนะพรรคก้าวไกลได้มีทางเดียวคือยกเลิกบัญชีรายชื่อ
ใช่ อันนี้เป็นเป็นเป็นทางที่มองเห็นได้ง่ายและปฏิบัติได้ง่าย
อ่า เพราะเนี่ยนะครับ ถ้ามีระบบเขตอย่างเดียวห้าร้อยเขตเนี่ยเขาได้สู้เลย
ใช่
คือเหมือนครั้งนี้นะครับพรรคก้าวไกลได้หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดแต่ผู้แทนเขตก็หนึ่งร้อยสิบสองเท่ากับพรรคเพื่อไทย แต่ว่าถ้าซอยเขตให้ละเอียดเอาสมมุติว่าผู้แทนยังห้าร้อยเนี่ย นะครับการเดิมพันระบบเขตมันมีโอกาสที่จะสู้กันได้เพราะว่า หลายเขตของการเลือกตั้งแม้กระทั่งภาคใต้นะ บางจังหวัดนี่ก้าวไกลชนะทุกเขตนะ ในระบบบัญชีรายชื่อแต่ระบบเขตก็แพ้
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยครับยิ่งก้าวไกลในสถานการณ์นี้แรงมากเท่าไหร่ นะครับเตรียมรับมืออาจจะไม่เหลือบัญชีรายชื่อ ก็คือยกเลิกบัญชีรายชื่อเพราะมันไม่มีหนทางอื่นไปสู้เลย นะครับการบริหารการเป็นรัฐบาลเนี่ย น้อยครั้งนะครับที่จะชนะกันได้ต่อ เพราะว่าแน่นอนที่สุดนั้น ภายใต้สถานการณ์อย่างนี้เนี่ยมันจะยิ่งตกต่ำ
ก็ถ้าดูจากตัวเลขเนี่ยก็ก็เป็นอย่างที่พี่ตู่คุยกับพี่ปิยไม้แหละ
ครับ
คือดูจากตัวเลขแล้วมันต้องแก้ด้วยวิธีนี้จะแก้ได้
มันจะมันจะสู้ทางอื่นไม่ได้เลย คือถ้ามีบัญชีรายชื่อเนี่ยนะครับคือคนก็เอาเขตให้พรรคเนี่ย แต่บัญชีรายชื่อเทก้าวไกลเทก้าวไกลเทก้าวไกลเนี่ย หลายจังหวัดมากนะครับที่เขา เขาไม่ได้ในระบบเขตแต่เขาได้ระบบบัญชีรายชื่อ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอย่าคิดว่าเขาจะไม่ทำนะ เพราะว่าการเมืองมันคือเรื่องการต่อสู้ มันชิงไหวชิงพริบเนี่ยนะครับนั่งคำนวณคะแนนกัน
เออ
หลากหลายสารพัด
ครับ
นะครับตอน ตอนรัฐธรรมนูญปีห้าสิบว่าแบ่งเป็นกลุ่มแปดกลุ่มผู้แทนเขต จากวันแมนวันโบสเป็นพวง และจนกระทั่งว่าพอมาแก้ไข นะครับจาก จากเขตสี่ร้อยเขตก็เหลือสามร้อยห้าสิบเขตเพิ่มบัญชีรายชื่ออ่าไม่ใช่เขตเป็นสี่ร้อยเจ็ดสิบห้าอ่าสามร้อยเจ็ดสิบห้า แล้วก็บัญชีรายชื่อหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ที่สมัยรัฐบาลยิ่งลักษณ์ แต่ว่าทั้งหมดนั้นเนี่ยนะครับ จนกระทั่งปีหกสองเนี่ยเห็นไหม บัญชีรายชื่อหนึ่งร้อยห้าสิบนะ เขตสามร้อยห้าสิบเขต และพอมาแก้นี่นะครับมาเป็นสี่ร้อยเขตบัญชีรายชื่อร้อยวิธีการอาจจะจากบัตรใบเดียวมาสองใบ คือแท็กติกทางการเลือกตั้งเนี่ย นะครับก็คิดกันเป็นตอนๆครั้งนี้เนี่ยนะครับเรื่องรัฐธรรมนูญพอสวไม่มีสิทธิ์โหวตเลือกนายกทุกคนก็ไม่รู้จะจะไปคิดเรื่องอะไรแล้ว นะครับก็คือหมายความว่าสำเร็จกันไปแล้ว เพียงแต่ว่าถ้าเลือกภายใต้กติกานี้ ทุกคนก็ต้องรู้ว่าอย่างไรแพ้พรรคก้าวไกลร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับระยะเวลาที่เหลือเนี่ย การแก้ไขรัฐธรรมนูญจะตั้งคณะกรรมการความจริงเนี่ยมีไม่มีไม่กี่ข้อหรอก แล้วเขาก็ศึกษากันมาเรียบร้อยตั้งแต่ครั้งที่แล้ว
ใช่
นะครับแล้วก็เห็นพ้องต้องกันกันแล้ว นะครับว่าจะต้องแก้ไขประเด็นไหนบ้าง แต่ว่า นะครับก็ไม่ได้ทำกัน
ครับ
ความเป็นจริงไม่ได้มีเรื่องอะไรใหม่เลยนะ เพราะครั้งที่แล้วก็ศึกษาโดยการเห็นพ้องของทุกฝ่ายนะ
ใช่ก็ก็ตอนนั้นก็พลเอกประยุทธ์ก็ตั้งตั้งรัฐมนตรีพีรพันธ์
พีรพันธ์เนี่ย
เออ นั่นนะ
คุณพีรพันธ์เนี่ยมาเป็นประธานคณะนี้และก็เห็นพ้องต้องกัน
ใช่
ทั้งฝ่ายค้านรัฐบาลมีกี่ประเด็นประเด็นไหนบ้างอย่างไรจะลองเริ่มต้นในประเด็นไหน แต่ปรากฏว่าก็สุดท้ายก็ได้เฉพาะเรื่องกติกาการเลือกตั้ง นะครับในนี่โลกแห่งความเป็นจริง ครั้งนี้ผมก็สังหรณ์ใจว่าจะได้เฉพาะกติกาการเลือกตั้ง
ก็แค่นั้นแหละ
นะครับจากสี่ร้อยเขตบัญชีร้อยบัญชีรายชื่อ ก็เป็นห้าร้อยเขต
ใช่
ครับ
นะครับ <laughs> ความจริงก็ไม่ต้องไปศึกษาหาอะไร นะครับมันเสียเวลาเสียงบประมาณนะครับจะประชุมกันทำแมวอะไรก็ศึกษาไว้หมดแล้ว
ไม่ไม่ใช่
ซึ่งก็ไม่เอา
เออไม่ไม่ใช่แก้เพื่อสิทธิเสรีภาพไม่ใช่แก้เพื่ออำนาจทางการเมืองว่าจะอยู่กับใครเออ
ไม่มี อ่าเพราะว่าเรื่องสิทธิเสรีภาพอะไรศึกษามาหมดแล้วนี่
เออ
นะครับไม่มีอะไรใหม่ แต่ว่าเป้าหมายเอาเรื่องนี้เรื่องเดียว และจะตั้งคณะกรรมการสามสิบคนมาศึกษาทำแมวอะไร ก็เอาเถอะจะเอายังไง เขาจะได้เตรียมตัวกันได้
ใช่ใช่
ประชาชนก็จะได้รู้ทันแต่ว่านี่คือการ delay tactic
เออ
พอสวไม่มีสิทธิ์โหวตเรื่องอื่นเรื่องเล็กหมดอะนะครับเรื่องอื่นไม่มีปัญหาเรื่องอะไรล่ะน้อยมาก นะครับเป้าหมายนี่นะครับก็คือการตัดอำนาจสวซึ่ง ยังไงก็แก้ไม่ทันอยู่แล้วพฤษภานี้ก็ไปอยู่แล้วเนี่ย
เออใช่
ดังนั้นเนี่ยนะครับผมเองก็เห็นว่าไม่ควรจะเสียเวลา นะครับเรื่องการศึกษาของเดิมมา
อืม
ปัญหาคือต้องการอะไร นะครับบอกความจริงความต้องการมาเสีย เพราะว่าการนะครับการดีเลย์ดึงเรื่องยื้อเวลาว่ารัฐธรรมนูญยังแก้ไขไม่เรียบร้อย นะครับก็อยู่กะว่าจะใช้เวลาสี่ปีเนี่ย นะครับเพื่อการจัดทำรัฐธรรมนูญ ซึ่งความจริงเนี่ยต้องการข้อเดียวเนี่ย เลิกบัญชีรายชื่อ ไม่ไม่มีทางอื่นแต่ผมว่ามันเอาด้วยนะนี่
ก็ต้องเอาอย่างนี้ไงต้องเอาอย่างนี้แหละ
แล้วมันสู้ไม่ได้ที่เหลือก็พิธีกรรมว่าไปเพราะว่าเรื่องอื่นมันมันก็มีปัญหาในระดับหนึ่งแต่ว่า
เออ
มันไม่ได้มากมายอะไร
ก็ถ้าเป็นเจ้าภาพแก้รัฐธรรมนูญแล้วจะแก้ให้ตัวเองแพ้มันจะแก้ทำไม
อ่า
ก็ต้องแก้ให้ชนะ
เพราะฉะนั้นเขาศึกษามาหมดแล้วไอ้นี่คือนอกเหนือจากการศึกษาคือความต้องการว่า
เออ
จะออกแบบชนะพรรคก้าวไกลได้อย่างไร